สวัสดีครับกดรับสู่เลิฟลี่กาแฟเข้ม Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ริมผาอ้อมดาวนะครับผมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าบริเวณใกล้ ลำตะคองนั่นเองนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาออกทริปด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นทริปแรกนะที่เรามาเป็นทริปในสไตล์ของการแคมปิ้งนะครับผมวันนี้ก็ มีมากมายนะครับหลายท่านนะครับเดี๋ยวถ้าไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบสมาชิกนะครับที่ร่วมทริปด้วยกันนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม ถึงบริเวณที่เราตั้งแคมป์แล้วนะครับนี่ก็นี่ฮะ เตรียมของเรียบร้อยนะครับนี่ข้างหลังก็ กีตาร์นะครับพร้อมบวกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูสมาชิกว่ามีท่านใดบ้างนะครับเดี๋ยว ตามกันไปเลยนะครับผมไป โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำกำลังกางเต็นท์กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสมาชิกนะครับว่าแต่ละคนนะครับ มีสมาชิกใครบ้างนะครับที่ร่วมทริปวันนี้นะครับผม โอเคครับนี่คนแรกนะครับผม น้องกบครับผม ไหนหน้าคนโอเคนะ วันนี้กางเต็นท์เสร็จยังฮะ
ยังค่ะยัง
ยังเหลืออะไร
ต่อตากต่อตาก
โอ้จริงๆน่าจะเหลือแบบเส้นตาเส้นใยนะผม ครับผมนี่ก็น้องวาวครับผม สวยงามอารามแท้แฟตะลึง นะครับส่วนนี้ก็ น้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อย
เลยค่ะ
น้องเหวยนะครับผม ตอนนี้น้องเหวยก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวนี่มาดูทางเนี้ย โอเคครับน้องมิวครับหนูอะไรคะ หนูอะไรเอ่ย จำชื่อตัวเองไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็น้องอะไรฮะ
ออฟครับ
น้องออฟนะครับผมวันนี้ก็ มาแก๊งด้วยกันทั้งหมดเกือบสิบกว่าคนฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคนพอดีแล้วผม ตอนนี้ก็กำลังกางเต็นท์กันนะครับผม ครับผม อ่าคืนนี้คาดว่าจะหนาวไหมฮะ น่าจะหนาวเนาะ <laughs> ก็ตอนเย็นก็ถือว่าลมก็ค่อนข้างจะ บอกอาการแล้วนะว่าหนาวแน่นอน <laughs> ให้น้องๆดูความเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ทางนู้นแล้วกันนะมี นะครับมืออาชีพอยู่ทางนู้นด้วยฮะ
พี่เลิฟ
เนี่ยถ้าเรามาแรงๆน่าจะห่อเลยนะเต็นท์นี้
เลิฟ ตีมือตัวเอง
<laughs> แย่แล้วครับผมเรียกมืออาชีพนะผม สวัสดีครับหนุ่มๆครับผม
สวัสดีครับผม
อ่าอันนี้น้องจิ๊บครับ นี่กิกกี้นะผม
สวัสดีครับผม
อ่าอันนี้คืออะไรฮะโคม
กางไว้กางไว้แต่นอนนอกเต็นท์ครับผม
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ร่มแบบลอยใช่ไหมฮะ เหมือนมากเลยเข้าใจ อันนี้ครับแต่นิดเดียวนะครับแต่ว่าดูสองคนนะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบโลครับ ตอนนั้นก็ประมาณอีกห้าสิบโลหกสิบโลครับผมเนี่ยเต็นท์เล็กนิดเดียวครับผมนี่
ยังยังครับยังไม่ขยายครับ
โอเคยังไม่ขยายนะ
จะขยายจะขยายนักกิจคืนนี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้หาน้องๆนะครับได้เตรียมเต็นท์กันนะครับผมเดี๋ยวก็ เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันดูนะฮะช่วงค่ำๆนะครับวันนี้ก็บอกเลยครับเต็มสูบครับผม เต็มสูบไหมวันนี้
สองสูบครับ
สองสูบ สูบเดียวก็จะตายแล้วครับผมที่สองสูบเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆเรามาดูอีกทีหนึ่งครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผม สาวทำอะไรครับตอนนี้
ค่ะเออหามุมถ่ายรูปค่ะ
ทำอะไรฮะ เอาถ่ายรูปนะครับ
ใช่ตรงนี้มุม
นี่ให้เวลาประมาณสามชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่พี่
กลางปีกกลางปีก โอ้โหลุยเซอร์ ไททานิกครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูนุ่มๆครับทางนี้ไม่รู้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวมาดูก่อน
ผมไม่เอาผ่านครับ
ไม่เอาทานโอ้โหเอาแต่เตา
เอาแต่เตา
ตอนนี้ ตอนนี้เอาเตาครับผม
มันมันมันไปนี่ต่อไหมพี่
โอ้ถ่านได้ใช้ประโยชน์แล้วเนาะ โอ้
มันมันไปไปหาเขาไม่ก่อน ก็เอามาแล้ว
มาแล้วต้องต้องเอาถ่านหน่อยเนาะมาแล้วต้องเอาถ่านหน่อย อันนี้ปิ้งอะไรครับผม
ปิ้ง ผิงไฟ
ปิ้งไฟอย่างเดียว
ผิงไฟหนาวครับ
ปิ้งไฟหนาว โอ้ไอ้ไอ้หมูมือที่ซื้อมานี่
ฝากกดไลค์
คือเอาไว้เอาไว้ยังไง
ถ้ามียอดไลค์เราก็จะมีทริปดีๆให้รับชมกัน
เออแจ๋วสปอนเซอร์หน่อยขอสปอนเซอร์หน่อย
ทั่วหน้านะครับ ขอสปอนเซอร์หน่อยครับไม่เอาเอ็มร้อยครับ
อ่าโอเค ผมนี่มาดูกิ๊กๆครับนี่โตแก๊สนะไม่เป็นเลยครับนี่แกะกล่องใหม่เลยครับผม
อย่างนี้ไม่ใช่ไหมครับ
หมุนหมุนหมุน เอาสองไอพีเหรอ
อี พี สอง สอง อี พี นะ
เออแล้วหมุนหมุน นี่อ่านั่นแหละหมุนวะ หมุน อ่าน้องกบวันนี้มีเมนูอะไรครับตอนเย็น อันนี้คืออะไรครับ
ซี่โครง
ซี่โครงซี่
แมว
แมวเหมือ
เฮ้ย
หมูดิ เนี่ยน้องกบก็จะมี เมนูอาหารนะครับ น่าจะมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสไตล์ย่างครับผม ย่างซี่โครงหมู
ย่าง
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง มีอะไรบ้างครับ อ่าลิเจนซี่เออไม่ใช่
บาร์บีคิว
เฮ้ย
<laughs> บาร์บีคิวครับผม
หัวมิกเซอร์ไป
นี่ครับนี่ดูดู
แซลมอน
ตักเป็ดก็มีนะ
มีไซมอนด้วยเหรอ
นี่นี่
ว้าวไหนไหนโอ้ เปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
ไม่มีมือ
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็นไส้ครับผม น่าจะกินน่าจะกินอิ่มเต็มที่เลย <laughs> ประมาณสองไส้สามไส้เนาะ แล้วก็มีนี่ฮะ อาหารทะเลครับผมเป็นซีฟู้ดนะครับผม
ไม่ใช่ เขาให้เอาไปเช็คจุดไหม
อ่าอันอันนี้อะไร
ไม่รู้
มันมันเปิดแล้วมันติดเลย
อ๋อแซลมอนครับผมอันนี้แซลมอนนี่
อย่าเอามาใกล้ตรงนี้ว่ะ
อันนี้แซลมอนเนาะน้อง
ใช่
น้องเวยเนาะแซลมอน
มีทูน่า
อันนี้อันนี้ทูน่า
อ๋อทูน่าเหรอแล้ว
เมสแซลมอน
นี่คือแซลมอนใช่ไหมเนี่ย
เหม็นกินแก๊ส น่ากลัวมาก
อันนี้คืออะไรโอปานินครับ
บอกว่าแก๊สอันนี้หมดก่อน
แล้วก็นี่อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอาไปไกลๆพี่ได้ไหมอ่ะ
หนูกลัวนะพี่กิ๊ก
อันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไส้ทะลัก
ฮะ
ไส้ย่าง
ไส้ย่างอ๋ออ๋อไส้อ่อนนะครับผมอันนี้คืออู
ไอ้ไส้อ่อน ปาก้เป็ด
นี่ไข่เงิน
เฮ้ยติด
เฮ้ย
เก่งนะเนี่ย
อ่าปักอันนี้ปากเป็ดนะครับอันนี้ปากเป็ดนี่คืออะไรย่างเหรอ
ไหนติดแล้วเหรอ
ปากเป็ดทอด
หรือทอด ทอดนะผม
แต่ลืมซื้อน้ำมันจ้ะ
แล้วก็บาร์บีคิว ลืมน้ำมัน
ลืมน้ำมัน ต้องต้องทำยังไงอ่ะเอาน้ำมันจากกี้แล้วแหละ
เออว่ะ ก็ดูดูก่อนนะครับดู
อะไรลืมน้ำมันนะ
น้ำมันไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นวิธีไหน <laughs> เอาเป็นย่างเลยก็ได้
เดี๋ยว เอาเอามัน
ย่างกับเตาเตาอันเนี้ยเตาถ่านอะ
อันนี้อันนี้อะไร
ซี่โครง
พอแล้วเริ่ม
โอ้แล้วก็นี่ครับนี่ดูครับอาหารการกินครับอุดมสมบูรณ์นะครับผม
นี่พี่กบ
เฮ้ย เอาไปทางนู้น
นี่มันต้องใช้ไฟเช็คหรือมันนี่สิ
มีลูกชิ้นด้วยนะครับผม
พี่กลัว ไม่พี่ไม่ได้ใช้
ก็เดี๋ยวให้ทีมงานนะเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังเพลงกันนะฮะเพราะว่านักดนตรีพร้อมแล้วนะผม
ไฟแรงเหรอ
เอาย่างกุ้งหรือว่าเอาซาซิมิหรือว่าเอา
อ่ะอันนี้พี่กบกำลังทำอะไรครับ ทำทำอะไร
ทำอะไรยังไม่รู้เลยพี่โก
เออสัมภาษณ์กันเออไป
เขาเขาบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าทำอะไรไง
เออก็อัดเลยไอ้ใส่ไม่รู้ดีแหละอัดเลย
ใช้มือเลยนะ
เรามาดูกันนะครับว่าพี่กบจะทำอะไรนะครับ
เอาขยะ
จะทำเมนูอะไรนะครับ
ทอดปลาแซลมอนเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยปลาแซลมอนมันต้องสดๆดิ
เฮ้ยมันมีขาด้วยต่อ
หืม
มันมีขาอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นไหม
ก็ไม่ใส่เตอร์ก็ได้
เร็วพี่เอาขามันออกก่อนไม่น่าล่ะพี่ว่ามันแปลก
เอาแค่
เฮ้ยพี่กบ
ๆเอาไหม
ความสามารถพิเศษนะครับอ่าทอดตรงนู้นนะครับนี่คนดูอยู่นี่ครับ <laughs> คุณน้ำมันกระเด็นเอา โอ้โหแจ๋ว เอ้ยนี่เป็นไงแล้ว อันนี้ถึงย่างกุ้งแล้วเนาะ
ย่างกุ้ง
ดูท่าทางพลิกนะครับนี่ <laughs> ทั้งทั้งพลิกทั้งกลัว โอ้
เดี๋ยวจะเสียสูง
นี่มาดูน้องหมิวด้วยครับผม
มืออาชีพค่ะ
มืออาชีพนะครับเตายังไม่เปิดเลยครับ
ไหม้ไปแล้วไหม้ไปแล้วหนึ่งมืออาชีพ
ลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรนะพี่เลิฟลูกชิ้นอะไรนะ
เมื่อกี้อะไร
เอางี้เราอย่า
นั่งกินหรือยืนกิน
ประเทศอะไร
ไม่เราก็อย่าอย่าพยายามคือเผาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ
เผาแบบเรื่อยๆเรื่อย
ไปถึงว่าอย่าอย่าปั้งทีเดียวหมดนะเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ลูกชิ้นนั่งย่างได้นะ
นางย่างด้วยโอ้แจ๋ว
แต่ยืนกินนะ
กินได้ไหมครับนี่
กินได้ค่ะ
กินได้เนาะ ว้านี่เป็นไงครับเรียบร้อย โชว์นะครับน้องเหมียวโชว์หน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย นี่ครับนี่ย่างกุ้งเชิญครับย่างกุ้งครับผม เอาแจ๋ว
กุ้งอะไรกุ้งอะไร
ครับผมนี่ โอ้ส
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
สต็อกสุดยอดเลยญี่ปุ่นพร้อมยังมุกมุกนี่พร้อมยังอะไรยัง
อาริกาโต
อะไรกันโตเซมาเซมา
เออพอดีพูดไทยไม่ค่อยชัด
ไอ้เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ ไม่ใช่มาจากกรุงเทพบ่ ไม่ใช่คนกรุงเทพบ่นี่ อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับผม
เออเป็นเนื้อปลาแซลมอนอ่านิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์ด้วยโอ้โห
คือปลาแซลมอนตัวนี้นะครับ
ครับผม
มันจะทวนน้ำเพื่อไปวางไข่ที่นิวซีแลนด์ที่เทือกเขาเอเวอเรสต์
นี่ นี่คนรู้จริงคนรู้จริง ครับ เจนาเอาเข้าบ้านก็ดูนะ
ผักแบบไม่ไหม้ไง
นั่นนะก็ โอ้แจ๋วโอ
เอาแบบไม่ไหม้ใช่ไหม้
ดูอลังการมากเลยเนี่ย
สีสวยสีสวย
สีสวยอ่ะ สีสีสวย พอดีเหรอ
พอดี
เอาตบปากตัวเองซะ
รสชาติรสชาติเป็นไงครับ
เออมันก็จะขมขื่นนิดหนึ่งอ่ะ โอ้สุดยอดเลยเนี่ยผมไม่เคยกินแบบนี้เลยครับนี่อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับถ้าใครไม่ชำนาญทำไม่ได้เลยนะ สูตรแบบดำๆออกออกเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นสูตรพิเศษเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผมอ่าถ้าเป็นไปได้พี่จะไม่เตะเลยนะครับตอนนี้สูตรพิเศษ โอ้น้องหมิวนี่ฟักทองเอาไปเมนูไหนฮะ
ย่างค่ะ
ฮะ
ย่าง
สาระ
เดี๋ยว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 
ต้องหั่นก่อนใครจะย่างให้อย่างนี้
จริงจริง
พี่แล้วพี่แล้ว
จริงจริงเหรอ
อ้าว
เดี๋ยว
เอาไปย่างย่าง
ฟักทองย่างอร่อยมากเลยนะคะไม่เคยกินเหรอ
จริงเหรอ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามนะครับ
ไหนมิวมิวเอาไก่ให้พี่หน่อย
ฟักทองย่างครับผม
เหมือนมันย่าง
อ๋อ ออกหวานๆเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองติดตามเนี่ยเราคือเห็นมาเยอะแล้วแต่ว่าย่างเดี๋ยวผมยังไม่ยังยังไม่เคยเห็นนะ นี่ดูพ่อครัวนะครับนี่ แจ๋วเลย วันนี้เราก็มาดูอาหารนะครับที่เรามาแคมปิ้งกันวันนี้นะครับ นอกจากเมนูแบบธรรมดาธรรมดาแล้ววันนี้มีเมนูแบบสูตรเด็ดจริงๆครับเดี๋ยวเชิญมาดูใกล้ๆเลยครับผม
ย่างก็ได้
เดี๋ยวอยากจะแนะนำนะครับอ่า
มันไหม้ ทอด
พี่ว่าอะไรนะ
ปากเป็ดทอดค่ะ
ปากเป็ดสูตรพิเศษครับสูตรไม่นิดหนึ่งครับเกรียมนะผมเนี่ยมันลองชิมดูครับผมปากเป็ดนะครับ สูตรพิเศษครับย้ำสูตรพิเศษอันนี้เป็นความเจตนานะครับว่าเราจะใช้สีแบบนี้จริงๆนะครับผมนี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองชิมตัวนี้ก่อนนะผมเอ๊ะอันนี้จิ้มกับอะไรเอ่ย
เออ
โอ้โหกรอบมากเลยครับพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้อันนี้จิ้มกับอะไร จิ้มกับอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดไหมคะ
ซีฟู้ดครับผม
อ่าฮะ
น้ำจิ้มก็พิเศษ
เรา
ไม่ไม่อันนี้น้ำจิ้ม
เรามีน้ำจิ้มแจ่วด้วยอันนึง
เอานี่เหรอเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมชิมชิมแบบเปล่าๆแบบไม่ไม่มีน้ำจิ้มครับผม
ยกยกยกถ้วยน้ำจิ้มขึ้นหน่อยค่ะแล้วก็เอาไปใกล้ๆอือฮึ
อ๋อ โอ้โคตรเข้ากันเลยครับนี่ ปากปากเป็ดสูตรพิเศษกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะผม
นู่นไง อยู่นู่น
เดี๋ยวจ้วๆกันดูก่อนนะครับผม อืมพี่น้องเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม ใครทำ ใครทำทำไมอร่อยจังเลยวะ
เกาหัวเลย พี่กบพี่กบพี่กบ
อืม แจ๋ว อืม
เอารีวิวอย่างอื่นบ้าง
ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องทำอีกนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเมนูต่อไปครับนี่ อันนี้คืออะไรลูกชิ้นอะไรมินิเหรอ ลูกชิ้นนั่งกิน
อือฮึ
ถ้ายืนกินก็ดีนะครับผมแจ๋ว น้ำจิ้มสูตรพิเศษอีกแล้วครับซีฟู้ด วันนี้พกมาสูตรเดียวครับผมอ่ะเดี๋ยวจวดจวดลูกชิ้นกันดู
อ๋อนี่เอา นี่นี่ไงนี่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 ก็ได้
นี่เหรออ่าโอเคเดี๋ยว อ่านี่มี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 
อันนั้นชิมหน่อยลูกชิ้นแหละ
อ่า
เหมือนกัน
นี่พิเศษนะครับเราไปซื้อที่แม่ครูครับผม อ่าเป็นน้ำจิ้มไก่ครับผมเดี๋ยวเราชิมนะ อืมมินิมากเลยเดี๋ยวชิมดูก่อน
พี่กบเพื่อนหนูต้องจ่ายตังค์ไหมเนี่ย
อืม
ค่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
นี่ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยเพิ่งกินวันนี้เอง
มันก็มายังไงไม่รู้
อืมเดี๋ยว ขอขออีกสองลูกนะหมิวฝีมือหมิวไหมเนี่ย โอ้นี่ใช้ได้ครับผมถ้ากินร้อนๆนะสุดยอดเลยครับผม
หมิวอะโม่แป้งเองเลยนะ
อืม
จับหมูเองเลย
จริงเหรอ
ปั้นเอง
ปั้นเอง ปั้นปั้นเองเดี๋ยวไปซื้อเอง
ปั้นกับมือ
อืมโอเคครับผ่านไปเมนูที่สองครับผม นี่เมนูที่สามครับผม ฝีมือน้องออฟครับผม อันนี้อาหารต่างประเทศครับผม ตอนนี้หายร้อนแล้ว
กุ้งย่างใช่ไหมคะ
กุ้งย่างครับผม นี่ ประเทศเมืองรองเมืองรองก็ กุ้งใหม่ เดี๋ยวเราชิมกันนะผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวเก็บไว้ก่อนนะผม หัวนี่ก็
ยังไม่มีการชิมใดๆทั้งสิ้น
อ่าห่วงน้องๆครับกลัวน้องๆไม่ได้กินหัวก็เลยเก็บหัวไว้น้องๆด้วยเนาะ
น่ารักมาก
โอเคแล้วผมนี่ ขออนุญาตชิมเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตน้องๆจวดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมืดนะไฟไม่พอ
คนย่าง
นี่ ไม่ต้องซีฟู้ดแล้ว
ทำไมเขา เขาไม่ไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย
นี่ฮะผม
ขอเดียวได้
นี่ฮะ
เขาไม่รัก
ดูนะครับ
เลยอย่างนั้น
เขาตรงนี้
เขาไม่มีคนเอา
บอกเลย บรรยากาศกับอาหารแบบนี้
คนถือกล้องน้ำลายไหล
คือบอกเลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับกับสาวๆอย่างนี้นะผม
อี ออฟเตอร์
อยากจะบอกเลย
บ๊ายบาย
ดูได้กี่องศาแล้ว
ถือว่าเด็ดเด็ดจัดครับเดี๋ยวเมนูสุดท้ายนะผมในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับผม ช่วงหลังไม่รู้มีอะไรครับนี่
ยี่สิบเอ็ดองศาเหรอ
นี่ครับผม
ยี่สิบเอ็ดองศา
เอ้ประวัติว่าไงนะจิ๊บอันนี้
ฮะ
ประวัติว่าไงนะ
อ่าแซลมอนมาจาก
จากอะไร
นิวซีแลนด์
อ่าทางโน้นทางโน้นอ่ะรับประวัตินิดหนึ่งดิ
มาจากไหนนะคะ
มาจากนิวซีแลนด์คือปลาแซลมอนนี่มันจะไปผสมพันธุ์ทวนน้ำขึ้นไป
เวลามันผสมพันธุ์ผสมพันธุ์กันยังไงฮะ
อ่าฮะ
มันผสมกันกันก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยกระโดดปุ๊บเรียบร้อยเลยเหรอ
เออ
อ่านี่คือ ของตัวเองเลยไหมหรือยังไง
ปกติเขาทอดแล้วย่างนะตามร้าน
พี่ยิงยิงยิงให้มันดีๆหน่อย
ไอ้ย
อันนี้เราย่างแล้วทอด
เออไปยังไงเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวมารีวิวดีกว่า
เดี๋ยวอันนี้เราจะย่างแล้วทอดนะปกติเขาทอดแล้วย่าง
เนี่ยฮะ ทุกคนจะเห็นนะฮะว่ามันมีแบบแทรกไขมันนิดหนึ่งฮะตัวนี้ก็คือ
ไม่กลัวไม่สุกไงเอาไปทอดต่อให้มันสุกข้างใน
มันพยายามกระโดดมานะครับมันแบบสไตล์ลีนมากเลยนะครับ
มันกรอบมันกรอบก่อนแล้วเราไปทอด
ความหวานก็เป็นความเฉพาะเจาะจงครับปลาแซลมอนก็จะมีแบบอ่าเนื้อส้มนะครับเนี่ยเนื้อส้ม
เรายกหม้อออกมามันเร็วกว่านะ
แต่ถ้าเกิดมันมีบางประเภทที่อมชมพูนิดหนึ่งครับผมอันนั้นก็คือใส่สี ไม่ใช่นะผม
ลมไม่พัด
เดี๋ยวผมลองชิมแล้วกันนะแซลมอนไม่ไม่ไม่พอต้องสามสามชิ้นเลย อย่างนี้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ
พี่หิว หิวข้าวเปล่าครับ
เห็นแต่หม้อครับไม่เห็นสาย
ครับ หิวครับหิว
เห็นแต่หม้อไม่เห็นสายครับผม
ก็อยู่ข้างในไง
อ่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวขออนุญาตชิ้นอย่างนี้เลยครับผม
อือหือ
เราจะไปอีกรอบนึงแล้ว
รีวิวอย่าง
เอ้ยโอ้โหดูคน ดูคน
โอ้ยเราก็ย่างตั้งนาน
ครับผม นี่นะฮะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยอ่านี่นี่ถ้าได้วาซาบวาซาบิสักนิดหนึ่งนะแจ๋วเลยครับผมโอเคละเต็มๆเลยนะ
มันเบี้ยวอ่ะ
โอ้ยล้น โอ้ไม่เป็นไรล้น
นี่เรานอนนิดหน่อย
โอเคแล้วผม โอ้มีคนรอลุ้นไหมเนี่ย
นี่ครับผมหม้อหุงข้าวมีมีแต่เครื่องมาครับนี่
อืม
เครื่องเอาไว้ทำไว้นั่น
อืมหวาน
อะไรนะ
มีกะเพราไหม
ต้มยำ
น่าจะเป็นคนสับหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ข้าวต้มตอนเช้าอ่ะ
ฮะ
คนหั่นหรือเปล่าเนี่ย
ต้ม
ถือว่าเด็ดครับผม
พริกอะไรเงี้ย
นี่ เดี๋ยวเห็นมีคนอมาด้วยไงคนอ
ส้มสายชู
แจ๋วเลยครับผม
เออ
อืม
โอเคโอเคครับเดี๋ยวปล่อยให้น้องๆชิมบ้างเดี๋ยวหมดก่อนโอเคครับผม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเราติดตามกิจกรรมช่วงดึกๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงครับผมโอเคครับผมช่วงนี้ขออนุญาตจวดๆก่อนแล้วกัน
ชิมชิมให้หมดเลย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณอ่าเกือบทุ่มหนึ่งครับอันนี้ก็จะโชว์ไฟครับผม โอเคครับช่วงนี้ก็ พบกันกับบรรยากาศเย็นๆนะครับผมในช่วงของอ่าเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผม โอเคครับผม
เอาเอาเอาไอ้สีขาวๆอะมากาง
นี่ครับเรามาสัมภาษณ์ทีมงานนิดนึงครับผม ตอนนี้
เดี๋ยวดูอันนี้ให้พี่ก่อนนะพี่ไปรถแป๊บนึง
มองเห็นจ้า
อันนี้ไว้ไหนครับ
อ่าตัวนี้ก็ได้โอเคครับผม
ระวังครับ
หากระติกใส่ผัก
ครับน้องครับตอนนี้กี่องศาแล้วครับผม
สิบแปดองศาแล้วครับ
สิบแปดองศาครับโอ้โอเคครับสิบแปดองศานี่น้องอ๊อฟ อ่าปิ้งอะไรอยู่ฮะ
อะไรนะเนี่ย
บาร์บีคิวโอ้โหเมื่อกี้จะช่วยซี่โครงอะไรนะ ไปแล้วไปแล้วครับผมไม่ทันนะครับ
นี่เก้าอี้มัน
โอเคครับผม นี่ครับ
หนาวแล้วเนี่ย
นี่ครับไฟสุดยอดเลยครับไฟเนี่ยโชว์ไฟครับผม <laughs> สั่งมาแล้ว นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับอ่าช่วงหัวค่ำนะครับบรรยากาศลมหนาวครับผมแล้วก็อ่ามีทีมงานนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับผม
ในกระเป๋าเลย
ใช่
นี่ครับ มีไฟวัดมาด้วยครับ <laughs> ไฟวัดครับไฟวัด นี่ กบน้องกบชูสองนิ้วหน่อย นี่
นิ้วพี่ฝากดูไก่ด้วยนะปีกไก่
เฮ้ยร้องนี่ไม่ใช่ของ
พี่นี้พี่กบฝากดูไก่ใช่ไหม ผมฝากดูผมด้วยนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใจกัน บอกเธอเกือบจะพันครั้งแต่มันก็ทำไม่ได้
หนาวครับต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วครับตอนนี้
เรื่องตัดใจ ทำเท่าไรไม่ได้สักที รู้ทำไม โอ้รู้ ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงบอกแล้วที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจดีโอ้นี่ของน้องออฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนี่ยน้องออฟโชว์ครับนี่
ซี่โครง
ซี่โครงครับผมย่างอร่อยที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นคนขายนะผมขายอยู่สี่ปี <laughs> แล้วก็นี่ครับ ครับนี่แหละครับเราก็เตรียมไฟมาเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับผม บรรยากาศก็หนาวๆครับ รับลมหนาวๆในช่วงของ ค่ำๆนะผมนี่ก็ สวยงามนะครับบรรยากาศวิวนะครับโอเคนะฮะช่วงค่ำๆนะครับนี่ ก็สวยนะครับแล้วก็ประกอบกับลมหนาวนะครับเราก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ก็ มารับนะครับลมหนาวนะครับที่ โคราชนะครับผมที่แถวแถว เขาใหญ่แล้วกันนะครับผม บรรยากาศเราก็ชิวๆนะครับผมไม่มีอะไรมากครับ สบายๆครับผม ครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่เวลาที่
อ้าวล่าสุด
ห้าห้าทุ่มยังยังใช่ไหม
อย่างอย่างสามทุ่มสามทุ่ม
สามทุ่มกว่านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกับอ่าพี่ๆน้องๆนะครับว่าตอนนี้สภาพเอาสภาพเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม
สวยค่ะ
อันนี้อ่าน้องปูครับผม
น้องปูนาค่ะ
น้องปูนาครับผม เดี๋ยวเจอปูเมืองแล้วจะหนาว
นะ ค่ะ
เดี๋ยวปู
นะครับเนี่ย
เจอปูเชียงรายแล้วจะร้อน
ครับผม
บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักประมาณสักยี่
ขยับมาอีกขยับมาอีก
สิบองศาค่ะ แกะกุ้งให้หน่อย
ประมาณสักยี่สิบองศาครับ
ยี่สิบองศาอ่ะตอน
ก็คือมี
ที่กูแกะ
มีลม
มิวมิวมิว
ป้อนทุกคน
สถานหน้า
มิวมานั่งนี่
ก็อาจจะทำให้แบบหนาวได้
โอเคครับผม
เอาอีกหน่อย
คือตอนนี้ก็คือเราก็
โอ้ยยกผมไม่ได้ละหนาว
ยังแบบว่าร่วมปาร์ตี้กันร่วมสนุกสนานกับ
กอดพระป่ะ
พี่ๆน้องๆผาอ้อม
เขาเรียกเขาเรียกว่าผาอะไรผา ผา ผาอ้อนดาว
พัน ผาอ้อนดาวผาอ้อน
ริมหาอ้อน
เอา
ดาว
ดาว
ริมผาอ้อนดาวเขายายเที่ยงนะครับ
จะไปแล้วจะจะกลับแล้ว
อ่าโอเค
หรือผาฟ้าปะ
ครับเชิญ
ฟ้ามาแต่ไหน
มาเที่ยวมาร่วมสนุกสนานกันจัดกิจกรรมเล็ก
อืมใหญ่ๆได้ไหมอันนี้ใหญ่แล้วนะ
ๆอ่ะใหญ่ๆก็ได้ถ้าถ้าถ้าใหญ่ๆก็ต้องเอารถสิบล้อมาครับ ตอนนี้เอารถเก๋งมาก็ได้แค่เล็กๆครับ
<laughs> โอเคครับ อ่ะตอนนี้เป็นไงครับเห็นว่าเอาพนมพนวมมาหมดแล้วนะ
ไม่คนนี้เขาไปอาบน้ำมาแล้วก็คำว่าอาบน้ำก็คือไม่มีความหนาว
อ่า ไม่มีความหนาว
ใช่
แล้วเราอ่ะยังไม่อาบยังไม่หนาวยังมีแฟนแล้วหนาวใจปะ
ลำปางที่ว่าหนาวไม่หนาว
ไอ้
ไม่หนาวเท่าลำพัง
อุ้ยมาใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นทำไมนี่น้ำจิ้มคนนี้อยู่นี่
เอ้ยยาแจ๋ว
โอ้ยกินไปเถอะไอ้เหี้ย
มาต่างประเทศหน่อยไหมตอนนี้มาต่างประเทศหน่อย
อะไรมีเลิฟ
มีอะไรทักทายไหมฮะ
ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันเกะออกหมด
อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องๆฝั่งนู้นด้วยแล้วกันนะครับผม
ไม่มาต่างประเทศหน่อยไหม
น้องเวยครับผมน้องเวยครับสภาพสภาพยังดีอยู่นะผม อ่านั้นน้องอะไรนะฝั่งนู้นน่ะตรงกลางอ่ะ
น้องเนยค่ะ
น้องเนยครับน้องเนยครับผม
เนยย่างเนยน้องน้องย่างเนย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจัดไฟนิดนึง
น้องย่างเนยกับน้องอะไรนะ
น้องน้ำปอมแปมค่ะ
น้องปอมแปมฮะ
ป๋อมแปมไอ้ป๋อม
เอาใหม่ดิ
ปอมแปม
แปมไอ้ ไอ้เพื่อน
ปอมแปม
เพื่อนอะไรวะ
ใช่มันชื่อปอมแปมปอมแปม
ปอมแปมไม่เพื่อนอย่า ไม่จ้า
อันนั้นบัวลอยป่ะ
เอาบัวลอย
ไม่ไม่พี่ผม
โอเคครับ
มานั่งนั่งด้วยกัน
อ่านี่มาอีกคนเลยนะฮะกำอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกในการอาบน้ำก่อน
ก็ได้นะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
พี่มิว
เมียวเมียว
ผิดที่ไหม
มิวบอกว่าหนาวมาก
ผิดที่
จริงเหรอมีน้ำอุ่นไหม
โอ้ยน้ำอุ่นเย็นมากเลย
อะไรวะ
น้ำเย็นมาก
น้ำอุ่นเย็นมาก
อุ่นเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกมิวอะเปิดแรง
อยากนับแต่เด็กหญิงสันดานเสีย
เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่
โอเค
พี่มิวต้องเปิด
ก็
น้อยๆ
ใช่
คือถ้าพรุ่งนี้เรายังไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะหนาวสักเท่าไหร่
น้ำจะอุ่น
อะเย็ดเค
ต้องต้องตื่นพรุ่งนี้เช้าประมาณสักหกโมงเช้า
อ่าพรุ่งนี้
แต่ผมว่าไม่ตื่นอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้หมอกพรุ่งนี้หมอกพรุ่งนี้หมอกต้องดู
ดูหมอกใช่ไหมก็คือก็ถ้าจะดูหมอกก็ให้
ดูหมอกดูหมอก
ให้ปลุกด้วยนะคะ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูแล้วกันแต่ผม
อ่า อ่า ดูเลยแต่ผมไม่ดู
ขอตัว
ขอตัว
ขอตัวแล้วกัน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครจะดูหมอกบ้างเนี่ยพรุ่งนี้
ปลุกด้วยถ้ามีหมอกปลุกด้วย
โง่สภาพเราจะตื่นมาแล้วพี่พี่เรายังไม่ต้องนอนกันเรานอน
เออ
พี่บอก
น่าจะดูได้ดู ตีไหนอ่ะ
มิวดูไหม
หกโมงเช้า
ห้าโมง
ไม่รู้
ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งตีห้าครึ่ง
สรุปไม่ต้องนอนเลยมองมองมอง
ตีห้าไม่ดังไฟผิงห่มผาไปเอาผ้าห่มมานั่งกินแล้ว
พรุ่งนี้จะกินอะไร
โอเคครับพรุ่งนี้ก็ประมาณเวลาประมาณสัก
เดี๋ยว กินอะไรก็ได้ค่ะ
ตีห้าครึ่งครับผมเดี๋ยวเรา
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
มาดูก่อนว่า
ไข่กระทะ
หมอกในยามเช้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมประมาณนี้นะฮะก็ฟังเพลงไปสบายๆนะครับผมพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่
ตอนนี้แตกหมด
เหมือนยาชูกำลังที่แบบว่าให้เรามีความตื่นเต้น
ตีห้าครึ่งนะครับเกือบหกโมงแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกัน
อ่า
ออกมา
อ่ามาสัมผัสบรรยากาศหมอกว่าเป็นยัง
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรสารอะไรนะ
ไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันนะ
อะดรีนาลีนอะ
ครับในในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับผมในช่วงเช้าครับผม
เออ เออ
ลงอีกยังยังยัง
ยังอีก
ถ้าหน้าหลุดก่อนดิ
ยังอีก
ยังอีก
ขนาดพูดขนาดเนี้ย
เราอ่ะยังอีก
เราอะไรพูดได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ มีมีคำศัพท์ใหม่ครับผม หน้าอาลุมเจาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอาลุมเจาะเป็นแบบไหน
อรุณจอคืออะไรอ่ะ นะ
เอาดิ
โอ้หนึ่งสองสามอรุณจอ
ยังยังไม่ยังไม่สำนึก
ตายแล้ว
ส่งน้องมา
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับในช่วงเช้านะครับผมโอเคครับผม
ส่งส่งน้องมาฝากน้องมา
สวยงามบรรยากาศตอนเช้า ครับก็ตอนเช้านะครับเราก็จะมีอ่า accessory นะครับในช่วงเช้านะครับวันนี้ก็มีกาแฟดำนะครับ หอมร้อนๆเลยนะครับก็นี่ฮะ นี่มีกาแฟดำนะครับผม ก็นี่น้องๆจัดเนี่ยฮะ ไข่กระทะครับมองเห็นฮะ ไข่กระทะนะครับผม เดี๋ยวเลยนะครับนี่บาร์บีคิว ไม่ใช่บาร์บีคิวแฮม ย่างครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวให้ดู ก็มีขนมปังนะครับอาหารเช้าครัวซองนะครับ น่าจะเป็นครัวผาครับตอนนี้
มันร้อนได้เหรออันนี้เปิดแล้วเหรอ
นี่ โอ้โห นะครับเต็มไปเลยนะครับ ถ้ามีอิ่มวันนี้ก็ไม่รู้จะอิ่มวันไหนครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปจวดกันดีกว่า โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าคลิปอ่า ผาอ้อนดาวนะครับผมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ อ่าสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปนะครับถ้าไง ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องเลิฟลี่กาแฟเข้ม Channel ด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย